สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ เป็นเสื้อสีดำมีลายสีชมพูเยอะแยะเลยนะครับ เป็นเสื้อซ้อมของทีม เปเชทีมแชมป์ยุโรปฤดูกาลล่าสุดนะครับ แล้วก็ สีดำเนี่ยเป็นสีที่น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ชอบนะครับ แล้วก็สีชมพูเป็นสีของ ทีมที่น้องอยู่นะครับ ก็สรรหาเสื้อตัวนี้มาจนได้นะครับ แล้วก็สกรีนด้านหลังชื่อด้วยที่แบบ พิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับไปดูด้านหลังเสื้อก่อนนะครับ ก็ <coughs> นี่แหละครับพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นจะมีแค่ชื่อน้องนะครับ อันนี้มีชื่อวงเต็มยศเลยนะครับ ก็คือ น้องโยเกิร์ตนพดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 และตอนนี้น้องก็อยู่ในฐานะคามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีเรื่องราวดีๆ มาพูดถึงน้องกันอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ แล้วก็ ล่าสุดที่ผ่านมาไม่นานมานี้นะครับ น้องก็มาไลฟ์กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ ไปออกงาน พิเศษมานะครับ งานบาสเกตบอล 3 คนชิงแชมป์ช่อง 7 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ ซึ่ง เขาจัดกันที่สยามแต่ว่า ผมติดธุระก็เลยไม่ได้ไปนะครับ เราเลย อาศัยดูทางถ่ายทอดสดแทนนะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห <coughs> สุดจริงนะครับ ต้องบอกว่า โยเกิร์ตเฉิดฉายมากๆนะเฉิดฉายจริงๆอ่ะ คืองานนี้เต้นแค่3เพลงเท่านั้นนะครับ คือไงคุกกี้เสี่ยงทายเต็มเพลง ไซเคียวทวินเทลเต็มเพลง แล้วก็คัลเลอร์คอนวิงเต็มเพลงนะครับ ซึ่ง ก็แน่นอนว่าได้โชว์ ศักยภาพของตัวเองเต็มที่นะครับ แล้วก็น้องโยก็โอ้สวยน่ารักสดใสมากๆนะครับ สวยสวยโว้ยสวย <laughs> สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ ฝีไม้ลายมือของน้องนะครับ ก็ รอบนี้ได้โชว์แบบเต็มๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเพลงที่2ก็คือไซเคียวทวินเทลเนี่ยเป็นเพลงที่ น้องโย ได้เป็น center ด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาเลือกจากอะไรยังไงนะครับ แต่ก็น่าจะมาจากฝีไม้ลายมือของน้องเนี่ยแหละนะครับ แล้วน้องก็ ทำหน้าที่ในเพลงนี้ได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับ ขนาดผมดูอยู่ทางบ้านนะผมยังรู้สึกเลยว่า โอ้โห น่ารักสดใส แล้วก็เสียดายที่ไม่ได้ไปดูสดๆมากๆนะครับ แล้วก็ เท่าที่สังเกตจาก ผู้คนในสนามเนี่ยเขาก็ฟินๆกันนะครับ โดยเฉพาะแฟนคลับวงเนี่ย <coughs> มาหวีดกันต่อในช่องทางต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับส่วนแฟนคลับวงอื่นที่เขามาอยู่ในงานเนี่ยก็ น่าจะได้เห็นแหละว่าน้องของผมน้องของพวกเราเนี่ย เฉิดฉายน่ารักสดใส เก่งขนาดไหนนะครับแล้วก็ ในเพลงไซเคียวทวินเทลเนี่ย ในไลฟ์ล่าสุดนี้น้องโยก็มาบอกกันแหละว่า จริงๆตอนเขาประกาศเนี่ยน้องก็อยากมีรายชื่อติดเพลงนี้ เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าโดยระบบอะไรของซิงเกิลนั้นเนี่ยก็ทำให้แบบน้อง <coughs> ไปอยู่ใน เพลงหลัก Green Flash แทนซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับแต่ ผมก็ว่าน้องก็ไม่ได้ผิดอะไรนะที่จะอยาก มีรายชื่อติดเพลงไซเคียวทวินเทลด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีกฎห้ามอะไรว่า ในซิงเกิลหนึ่ง member สามารถติดได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับมันไม่ได้มีกฎห้ามน้องก็สามารถฝันได้แล้วน้องเองก็ ลึกๆแล้วเนี่ยน้องก็เคย เต้นเพลงไซเคียวทวินเทลมาก่อนใน งาน Circle Jam นะครับถ้าใครยังจำกันได้แล้วน้องก็รู้สึกว่า เราก็เคยอยู่ในเพลงนี้มาก่อนแต่ว่าพอประกาศอีกทีมันไม่มีชื่อน้องอ่ะ น้องก็เลยรู้สึก น้อยๆนิดนึงแต่ว่าก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่ามันก็ผ่านมาแล้วแล้วน้องก็ สุดท้ายก็ตามที่เราก็เห็นกันแหละว่าน้องก็ <coughs> กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วก็พอมีโอกาสได้เต้นเพลงนี้อีกครั้ง เนี่ยน้องก็ทำอย่างเต็มที่จริงๆนะครับคือจริงๆแล้วมันก็มีโรดโชว์ก่อนหน้านี้นี่น้องก็เต้นเพลงนี้อยู่นะครับแต่น่าจะไม่ใช่เป็น center นะครับแต่ว่าเพลงนี้เนี่ย ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ว่าน้องเป็น center หรือว่าแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยคือ ในรอบนี้เนี่ยน้องเป็น center เลยก็ต้องบอกว่าน่ารักสดใสมากๆจริงๆนะครับชื่นชม มากๆนะครับแล้วก็ <coughs> ในไลฟ์นี้เนี่ย สิ่งที่ผมสังเกตอีกสิ่งหนึ่งเลยอะก็ต้องบอกแหละว่าช่วงนี้เนี่ยน้องโยเกิร์ตเนี่ยก็จะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็จะค่อนข้างหนักหนักหน่วงหน่วงของน้องพอสมควรนะครับโดยเฉพาะการเรียนเนี่ยมาพอ เริ่มชั้นปีที่สูงขึ้นเนี่ยงานมันก็เยอะมากขึ้นพอมาชนกับงานวงเนี่ยมันก็ยิ่ง ยุ่งยุ่งพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยกับน้องโยเนี่ยก็คือ น้อง <coughs> ผมสัมผัสนะรู้สึกว่าน้องรู้สึกสนุกสนานกับการเรียนมากๆจริงๆซึ่งผมชอบเด็กแบบนี้อยู่แล้วนะครับเด็กที่สนุกสนานกับการเรียนไม่ว่าตั้งแต่ยุคเก่าก็พี่จ๋า พี่อุ้มพี่ปิ๊งสามคนเนี้ยเขาแบบโอ้โหไอดอลด้านการเรียนมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยน้องโยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นไอดอลด้านการเรียนเหมือนกันนะเพราะว่า เรียนหนักจริงนะครับแต่ว่าน้องก็ ก็แบ่งเวลาไปเรียนทำหน้าที่ในครั้งในฐานะนักศึกษาอย่างเต็มที่ มากๆนะครับ เพราะว่าไอ้คณะที่น้องเลือกเรียนเนี่ยน้องก็เลือกเรียนด้วยตัวเองไม่มีใครบังคับนะครับ แล้วก็เป็นคณะที่น้องชอบ ได้เรียนในสิ่งที่น้องชอบด้วยก็คือเรื่องของการถ่ายรูปดาวของ ถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ น้องชอบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ น้อง <coughs> ก็เลยต้องเต็มที่มันไม่มีข้ออ้างที่จะแบบขี้เกียจน้องก็เต็มที่มากๆ เราก็เห็นกันอยู่ว่า อ่ะมันก็จะมีช่วงที่แบบน้องหายจากโซเชียลไปมุ่งทางการเรียน ใช่ไหมครับ แล้วก็ ผลงานมันก็เห็นชัดเจนอะว่าน้องทำได้ดีมากๆเกรดเฉลี่ยก็ดีถึงขั้นได้ทุนกันเลยถึงแม้จะไม่ได้ ไม่ 100% แต่ <coughs> ก็ได้ทุนแหละก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็ เหนือกว่าสิ่งใดก็คือน้องดูสนุกสนานกับการเรียนดูสนุกสนานกับการที่แบบ เอ้ยมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้เรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเบื่อว่าเรียนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้เขา ไม่รู้ดิผมชอบเด็กที่แบบ <coughs> รักเรียนนะเนาะถึงแม้ว่าผมจะเรียนไม่เก่งก็ตามแต่ผมก็เอ็นดูเด็กที่แบบรักการเรียนมากๆนะครับก็ชื่นชม มากๆจริงๆแล้วก็ ในไลฟ์นี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น้องมาพูดถึงกันเลยก็คือน้องก็บอกว่าช่วงนี้มันเริ่มมีเวลาบ้างเล็กน้อยแล้วน้องก็บอกว่า มันน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะที่น้องจะต้องไปเรียนถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายรูปเรียนอยู่ถ่ายรูปอะนะครับพูดผิดถึงเวลาที่น้องน่าจะต้องไปเรียนขับรถอย่างจริงจังแล้วนะครับเพราะว่า ตัวของน้องชายเนาะ ของน้องก็ไปเรียนขับรถแล้วนะครับก็น้องเองก็ ว่างๆอยู่แล้วน้องก็รู้สึกว่ามัน เวลาน้องไปไหนมาไหนจะได้แบบ <coughs> สะดวกมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ก็ต้องคุณพ่อคุณแม่มารับใช่ไหมครับน้องก็รู้สึกว่า ไปเรียนดีกว่าซึ่งในมุมของผมผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะทำให้ ชีวิตของน้องสะดวกสบายมากขึ้นในการทำงานนะครับรวมถึง เวลาพักผ่อนของน้องก็น่าจะ สะดวกมากขึ้นนะครับก็อย่างที่คนทราบกันดีว่าโยเกิร์ตเนี่ยเขาเป็นสาย ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วด้วยนะครับธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันน้องขับรถได้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีกับน้องก็คือสามารถไปเที่ยวได้อย่างเต็ม 100% โดยที่ไม่มี <coughs> อุปสรรคนะครับขับรถไปเที่ยวได้ตลอดแล้วก็ น้องชอบถ่ายรูปถ้าขับรถไปได้มันก็ได้ไปถ่ายรูปในมุมที่ <coughs> แปลกๆใหม่ๆได้นะครับหรือว่าทำคลิปทำนู่นทำนี่ไม่แน่ผมว่าในอนาคตเราอาจจะเห็น โยเกิร์ต ในสาย ยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับเป็นยูทูบเบอร์ท่องเที่ยวซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ว่าในยุคนี้ยูทูบเบอร์ท่องเที่ยวเนี่ยถ้าทำดีๆเนี่ย โอ้โห คนติดตามเยอะเนี่ยได้เงินเยอะแยะเลยนะครับหลายๆช่องก็เห็นกันอยู่นะครับก็ น้องเองก็ ชอบทางนี้อยู่แล้วมีพื้นฐานด้านการถ่ายรูปทำคลิปอยู่แล้วด้วยเรียนมาโดยตรง การพูดการสื่อสาร present อะไรต่างๆก็ดีผมก็รู้สึกว่า <coughs> มีลุ้นนะมีลุ้นไม่แน่เราอาจจะได้เห็น โยเกิร์ตเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดังในอนาคตก็ได้นะครับก็ชื่นชมน้องโยเสมอเนาะสนับสนุนหนูทุกสิ่งทุกอย่างแหละก็ แล้วก็เอ็นดูหนู รักหนูมากๆด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ